อะไรด้วยอย่างนี้นะอืม พี่ นั่นแหละนับไปเรื่อยๆนะคะแม่มนก็บอกว่า แม่มนก็บอกว่าสวัสดีพ่อสาธรจ้าพ่อสาธรก็บอกว่าหลวงตาจุดประทัดสวัสดีครับพ่อสาธรชาแนลบอกว่าแม่มนสวัสดีครับหลวงตาจุดประทัดก็บอกว่า พ่อสาธรพ่อสาธร เซอร์โมก็บอกว่าขอบคุณค่ะคุณเสถียร ขอบคุณนะคะ นับไปเรื่อยๆละพี่ บางทีบางทีตอนกลางคืนก็ไม่นอนเด้อบางทีตอนกลางคืนก็ไม่ไม่หลับไม่นอนนะคะแปลกมากเลยนะอืม จะจะนั่งนับจนถึงถึงตีสองตีสามเลยนะค่อยค่อยนอนอ่ะ แปลกมากคือเป็นคนที่นอนน้อยมากเลยทุกวันเนี้ย บางทีก็ตีสอง ตีมัวแต่มัวแต่ไปหาเพื่อนๆเนาะไปหาเพื่อนๆถ้าไปเจอคนที่ พูดคุยกันถูกคอเนี่ยเราก็คุยตอบโต้กันอยู่นั่นแหละอย่างเมื่อคืนเนี้ย เมื่อคืนนี้ก็ไป ไปบ้าน พี่มาลีเนาะ พี่มาลีแล้วก็ พี่เพ็ญศรีนั่นแหละก็คุยคุยไปคุยไปเนาะ อืม เราก็ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมามันก็สนุกดีทีนี้ก็ไม่อยากหลับอยากนอนแล้วทีนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ โอ้ยแบตอีกอีกเครื่องแบตก็จะหมดอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าถ้าลงไลฟ์ก็ต้องพักเครื่องต้องพักเครื่องแล้วถ้าถ้าคุยไปด้วยชาร์จไปด้วยมันจะ แบตมันจะไม่เข้าเนาะ พี่เพนสีฟรีสไตล์ชาแนลบอกว่าขอตัวไป ไปห้องห้องน้องน้อย ก่อนก่อนนะพี่เล็กจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เพนนะเออยายเล็กก่อนที่จะขึ้นเวทียายเล็กก็ไปหายายน้อยมาเหมือนกันเนาะ ไปหายายน้อยประมาณ สิบสิบนาทีสิบห้านาทีนั่นแหละออกมานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เพนนะคะ หรือยายน้อยจะลงแล้วหรือเปล่ายังไม่รู้เนาะบ๊ายบายค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณพี่เพนสีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณพี่เพนสีมากนะคะเดินทางปลอดภัยจ้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีคุณบูมค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณบูมค่ะ คุณบูมก็เอาน้ำมาให้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เออ คุณเสถียรชาแนลบอกว่า เซอร์โม ขนมหนึ่งห่ออีกแล้วนะคะ คุณเสถียรมีขนมแจกเยอะเลยเนาะ แจกทุกคนเลยนะ อย่าลืม อย่าลืมไปแจกไอ้คนถิ่นด้วยนะคะ คุณเสถียรค่ะ คุณไอ้คนพัดถิ่นก็ยังอยากยัง ยังรอขนมอยู่เยอะเลยเนาะ ขอบคุณคุณโบมนะคะ เอ่อ ยังไม่ได้ไปหายายดาวเลยนะคะ คุณโบม เมื่อ เมื่อวันก่อนก็ ก็แชทมาหายายเล็กบอกว่า เรา เราขึ้นชั่วโมงหนึ่ง เราขึ้นไลฟ์ไม่มี ไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนมาคุยเลยตัวเองว่างั้นน่ะเนาะ ไม่ ไม่รู้อะไรเนาะ ยายดาวอ่ะ ยายดาวก็บอกว่าชักจะท้อแล้ว เออ คุณโบมบอกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ทานข้าวหรือยังคะคุณโบม ตอนนี้พักเที่ยงอยู่ใช่ไหมคะ ทานข้าวให้อร่อยอร่อยเด้อจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เจเล็กก็นั่งนับเหรียญไปด้วยนะคะ ทานข้าวไปแล้วแหละ ครึ่งทัพพี แค่นั้นพอแล้ว ไม่ต้องทานข้าวเยอะ เซอร์โมบอกว่า เซอร์โมบอกว่าสวัสดีคุณโบมค่ะ สวัสดีทักทายกันนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ได้ชั่วโมง ชั่วโมงเจ็ดนาทีนะคะ